Hello student, hello everyone. สวัสดีค่ะ Welcome back to ครูไก่ English Room นะคะ ขอยินดีต้อนรับเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่ อีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคุณครูให้นักเรียนไป analyze ตัวเองหรือไปวิเคราะห์ตัวเองนะคะว่าเด็กๆมีพฤติกรรม healthy habits อย่างไรนะคะ มีพฤติกรรมของการ พฤติกรรมที่ก่อให้เกิดสุขภาพ นิสัยที่ก่อให้เกิดสุขภาพที่ดีอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราทบทวนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันว่าเรามีสุขภาพรูปร่างเป็นอย่างไร สุขภาพเราดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ภาพที่1นะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ Eat healthy food อย่าลืมพูดตามคุณครูด้วยนะคะ Eat healthy food กินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ Drink a lot of water. Drink a lot of water. การดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ ดื่มน้ำให้ เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ ต่อไปค่ะ Clean teeth after meal. Clean teeth after meal. นั่นก็คือการทำความสะอาดฟัน หลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้ว การแปรงฟันหลังรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่ 4 ค่ะ Exercise Exercise การออกกำลังกายค่ะ Get enough sleep. Get enough sleep. นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อไปค่ะ สไลด์ที่ 6 เลยค่ะ กิจกรรมที่ 6 ค่ะ Take a shower. Take a shower. อาบน้ำนะคะ เด็กๆอาบน้ำอย่างไรนะคะ อาบน้ำเช้ากลางวันเย็นหรือเปล่า หรือไม่อาบน้ำเลยนะคะ ต่อไปภาพที่ 7 ค่ะ Watch a lot of TV. Watch a lot of TV. การดูทีวี ดูทีวีเยอะๆดีไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ ภาพที่ 8 ค่ะ Cold เป็นหวัดบ่อยๆ Cold เป็นหวัดบ่อยๆ ไม่สบายบ่อยๆ นะคะ ต่อไปค่ะ Eat snack between meal. Eat snack between meal. การกินขนม กินของขบเคี้ยว กินอาหารว่าง ในระหว่างที่เรากินอาหารนะคะ ดีหรือเปล่า ต่อไปค่ะ ข้อ 10 ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ Eat cake and chocolate. Eat cake and chocolate. กินขนมเค้ก กินช็อกโกแลต นะคะ กิจกรรมเหล่านี้เราจะไป analyze เราจะไปวิเคราะห์กันนะคะ เรามาดูเลยค่ะ นี่คือการวิเคราะห์ของตัวคุณครูไก่นะคะ เด็กๆไปทำมาแล้วนะ แล้วเด็กๆจะไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูไก่จะพาไปวิเคราะห์ของครูไก่ก่อนนะอ่ะสนุกมากนะคะเกมนี้ดูกันเลยค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ always อยู่ที่ 90 ถึง 100%นั่นก็คือการทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเป็นประจำสม่ำเสมอ sometimes ทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะทำเป็นบางครั้งบางคราวอยู่ที่ 50% never ไม่เคยทำเลยนะคะ อยู่ที่ 0%ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า กิจกรรม Healthy Habits ของคุณครูไก่ มันจะดีและมันจะมีประโยชน์ไหมสำหรับคุณครูอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 eat healthy food eat healthy food คุณครูไก่จะทานอาหารที่มีประโยชน์เสมอนะคะ ทานตลอดเลย ของไม่มีประโยชน์ไม่ทาน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ Drink a lot of water. Drink a lot of water. ดื่มน้ำให้สม่ำเสมอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ คุณครูไก่เป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมากนะคะ ต่อวัน ต่อไปค่ะ ภาพที่ 3 เลยนะคะ Clean teeth after meal. Clean teeth after meal. แปรงฟันนะคะ หลังจากที่รับประทานอาหาร คุณครูไก่เวลาเป็นคนที่เวลาทานอาหารเช้าเที่ยงเย็นจะแปรงฟันทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นทำสม่ำเสมอคุณครูไก่ก็เอามาไว้ช่อง always นะคะ ต่อไปค่ะ Exercise exercise ออกกำลังกายทุกวันนะคะสำหรับคุณครูตอนเช้าคุณครูจะวิ่งทุกวันนะคะ ก็ออกกำลังกายคิดว่าเกือบทุกวันนะคะ ก็อยู่ที่ always นะคะ 100%เลย 90-100%ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ข้อ 6 นะคะ Get enough sleep. คุณครูนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอไหม หลับพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ อย่างน้อย 8 ชั่วโมงนี้ได้แน่นอนนะคะ เข้านอน 3 ทุ่มนะคะ เข้านอน 3 ทุ่มตื่นอีกทีก็นับไปเลย 8 ชั่วโมงนะคะ ว่าตื่นกี่โมง ต่อไปนะคะ Take a shower. Take a shower อยู่ที่ always เหมือนเดิม 90-100% เพราะว่าอาบน้ำทุกวันนะคะ วันละ 2 ครั้ง ถ้าร้อนมากๆก็ 3 ครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าอาบบ้างไม่อาบบ้าง วันนี้อาบพรุ่งนี้ไม่อาบนะคะ อาบทุกวันเลยนะ ต่อไปค่ะ ข้อ 7 ค่ะ Watch a lot of TV. ตอนนี้คุณครูไก่ย้ายมาอยู่ที่ sometimes นะคะ 50% 50% นะคะ ดูบ้างไม่ดูบ้าง ไม่ดูตลอดนะ ดูบ้างไม่ดูบ้าง บางอาทิตย์หนึ่งก็ดูทีวีอาจจะไม่ถึง 2 ครั้งซะด้วยซ้ำไปนะคะ นี่ก็คือ sometimes นะคะ อยู่ในช่องนี้นะ ข้อ 7 นะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ Cold cold เป็นหวัด ก็จะเป็นบ้างนะคะสำหรับวันที่ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นภูมิแพ้ คุณครูก็จะอยู่ห้องช่อง sometimes 50%นะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 eat snack between meal นั่นก็คือการกินขนม การกินของขบเคี้ยว ของกินเล่นในระหว่างมื้ออาหารไม่เคยทำเลยนะคะ กินข้าวก็กินข้าวให้เรียบร้อยเลย แล้วก็กินน้ำนะคะ ไม่เคยกินขนมในระหว่างมื้อเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ eat cake and chocolate eat cake and chocolate sometimes นะคะ อยู่ช่อง sometimes 50%กินบ้างไม่กินบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะ บางวันถ้าเกิดว่ามีสังสรรค์งานวันเกิดนะคะ ก็จะกินบ้างสำหรับเค้กสำหรับช็อกโกแลตนะคะ จะว่าไม่กินเลยก็ไม่ใช่นะคะ คุณครูไก่ก็เอามาไว้ช่อง sometimes นะคะอ่ะถึงเวลาไป analyze แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะคะเราไปดูตารางกันเลย อ่ะตอนนี้เด็กๆทำมาดูตารางของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีช่องคะแนนเท่าไหร่ นี่คือช่องของครูไก่ที่ทำไปเมื่อกี้นี้ เด็กๆก็จะได้ช่องแบบนี้นะคะ คราวนี้เราไปดูตาราง analyze วิเคราะห์คะแนนกัน เด็กๆดูนะคะ เราจะเอาคะแนนมารวมกัน ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ถ้าเด็กๆเข้าตอบช่อง always ได้ข้อละ 2 คะแนนนะคะ ถ้าตอบช่อง sometimes เด็กๆจะได้ข้อละ 1 คะแนน ถ้าตอบช่อง never ก็ ไม่ได้นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 7 ถึงข้อ 10 ถ้าเด็กๆไปตอบช่อง always เด็กๆจะได้ 0 คะแนน ไม่มีคะแนนนะคะ ถ้าไปตอบ sometimes ได้ 1 คะแนน ถ้าไปตอบ never เด็กๆจะได้ 2 คะแนนสำหรับข้อ 7 ถึงข้อ 10 คราวนี้เรามาวิเคราะห์คะแนนค่ะ เด็กๆเอา สเกลที่ 1-6 และ 7-10 มาบวกกันนะคะ ถ้าบวกกันแล้วเด็กๆได้ช่อง 14 ถึง 20 คะแนน ถือว่าเด็กๆ you're a healthy person เป็นคนสุขภาพดีมากนะคะ แต่ถ้าได้ 8 ถึง 13 คะแนน try some new healthy habits นั่นก็คือให้พยายามลองหา ลองทำกิจกรรมที่มันทำให้เกิดพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ มากกว่านี้นะคะ ถ้า0ถึง7คะแนน do more exercise and eat healthy food ถ้าคะแนนอยู่ที่7ถึง0ถึง7ให้เด็กๆออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ให้มากกว่านี้อ่ะอยากรู้หรือยังคะว่าคุณครูไก่ได้กี่คะแนนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 ถึงข้อ 6 รวมคะแนนกันคุณครูไก่ได้ 12 คะแนนค่ะ นะคะ ช่อง always นะคะ 12 คะแนน ช่อง sometimes 50 50 ก็คือครูได้ 3 คะแนน ช่อง never ได้ 2 คะแนนนะคะ อ่ะ ดูนะคะ1ถึง6 always ครูได้ 12 คะแนน ไม่มี sometimes ไม่มี never เลยนะคะ ส่วนข้อ 7 ถึงข้อ 10 คุณครูไปใส่ช่อง sometimes กับ never ช่อง sometimes ครูได้ 3 คะแนน never ได้ 2 คะแนน แล้วรวมกันคุณครูได้กี่คะแนน 17 คะแนน 17 points แล้วคุณครูเป็นคนสุขภาพยังไง เราไปดูกันเลยนะคะ 14 ถึง 20 คะแนน you are healthy person นั่นหมายความว่าคุณครูไก่เป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรง เป็นคนที่สุขภาพดีค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมไปวิเคราะห์นะคะ ไป analyze ตัวเอง รวมคะแนนออกมาดูกันนะ ว่าเด็กๆจะมีสุขภาพยังไง เราจะได้ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะให้ตัวเรามีร่างกายแข็งแรงและสมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปภาษาอังกฤษคลิปนี้นะคะ Healthy Habits หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการวิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองมีคนสุขภาพอย่างไร แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไง เอาไว้เจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ See you later, goodbye สวัสดีค่ะ